การตลาดมีความสำคัญยังไงกับการขายสินค้า หลาย ๆ ท่านนะคะก็มาสร้างแบรนด์ผลิตสินค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริมนะคะ เสร็จแล้วก็ไม่มีการทำการตลาดออกไปนะคนก็ไม่รู้จัก ดังนั้นการทำการตลาดจึงมีความสำคัญมาก การทำการตลาดสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือเราจะต้องมีคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็ได้แก่รูปภาพ เสียง คลิปวิดีโอ เท็กซ์ต่างๆ ที่จะอธิบายหรือว่าสื่อความหมายถึงสินค้าของเรานะคะ วิธีการทำการตลาดก็จะส่งตัวคอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้ไปให้กับเป้าหมาย ถ้าคอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้ส่งไปถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ สินค้าเราก็มีโอกาสที่จะขายได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นการทำการตลาดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าเราค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ ในตอนต่อๆไปค่ะ วันนี้พี่ว่าไปก่อน บ๊ายบาย